หมดยางกินหมดยางเอาไหมพ่อมา
พ่อ
ไม่ถึงพ่อเลย
หมู
ไม่เอาอีกหรอ อิ่มแล้วเหรอครับ
แล้ว
เต้นได้ไหมเดินนางเดือเดินนางเดือเร็ว
ยืนมือระบายไปดู ไป
รูปพ่อเหรอ
อันนี้ลูกหนู
เขารูปดูเหรอ อาโชว์ FC
หมูเด้งอะหมูเด้งหมูเด้ง
ดู อารูปไตตานะคะ
ไม่ใช่หมูเด้ง หมูเด้ง
อ๋อหมูเด้ง
หมูเด้ง จะไม่ใช่หมูเด้ง
เอ้าหมูอะไรคะนะ
หมูเด้ง
หมูเหียด
หมูเด้ง
หมูอูด
อูด หมูเด้ง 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 หมูเด้ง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  เกี้ยวชี้ลูกอมเหรอ
ไม่เอาลูกไม่เอามันนี่แล้ว
น้อง
ไม่เอาหรอกฟันจะผุหนูไปเอาทิชชู่ไหมหรอพ่อเช็ดปากให้น้องทิชชู่เปียกสีชมพูเห็นไหมคะ
ไม่เอา
เช็ดปากเฉยๆ เช็ดปากซื่อๆ ปากมันแหละ
ไม่เจลเขารับน้ำจะโยน
เอาไปเก็บพ่อด้วย อันเดียวพอ อ่ะ เชิญ เก็บปากเขาไม่ยังมันเปื้อนหนอนเหรอเนี่ยโอ้ยหนอนเยอะมาก ดำๆนี่ไหม
พ่อวันนี้ พาจะพาหนูกลับบ้านอีก พ่อวันนี้พาหนูจะ พ่อวันนี้พาพ่อวันนี้พา วันนี้พ่อก็จะพาหนูกลับบ้านพ่อ
เดี๋ยวก็ไปส่งตอนเย็นไง
โอเค เอฟไฟละ
โอเค
นั่นใจละละละนี้
อะไร อันไหน ไม่เห็นอะไรอยู่ไหน
ไปอะ
ไม่เอาหรอกฟันมันผุกินไปแล้วอันหนึ่ง กินเยอะไปก็ฟันมันจะผุก็จะเจ็บปาก
ไม่
ปากมันก็จะเหม็น
แล้วเราจะไปถอดฟัน
เออนี่ไงของพี่ในตานี่ฟันพกผุฟันก็แมง
ไม่เอา เน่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 ไม่ได้ พ่อดูนี่
สวัสดีนะครับ
พ่อดู
ติดโทรศัพท์พ่อได้หน่อย เอาไปทิ้งอยากพ่อไป
เน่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 
สวัสดีครับผม นอนพากันนอนอยู่โซฟาได้วันนี้นะ แม่ตามาผมจะเข้าบลูก นิดเดียวได้บอ
บอก
โอ้ย มาบอกง่ายสิลูกใคร เขาบอกง่ายก็ได้เท่เดี๋ยวไปหายางให้
พ่อไปไหนเนี่ย
พี่ดียาง
พ่อไปไหนเนี่ย
มัดผมให้หนูก่อนดิ
ไม่เอาไม่เอา
พ่อขอมัดนิดนึงได้ไหมไม่งั้นหนูจะไม่ได้เซอร์ไพรส์นะวันนี้นะ I have surprise to you
ไม่
มาเร็วๆ
ไม่เซอร์ไพรส์
มัดเดี๋ยวมันจะ ไม่สวยมัดนิดนึงมา
ไม่เอา
เร็วๆนิดเดียวมา
ไม่เอา
โตเกียวมัดทั้งนั้นน่ะ
ไม่เอา
พ่อมัดทั้งนั้นน่ะ มาพ่อเอามาทั้งนั้น
ไม่เอาหนูจะมัดให้
มาพ่อมา
ไม่หนูมัดให้พ่อ
ทำดีๆมา
มัดให้เป็นไม่มัดไม่เป็น
พ่อมัดแบบพี่น้องเอ้ยบอยมัดผมแล้วเอามัดอันดีๆมา
เฮ้ ทำไงอ่ะ
ทำสิเอาเป็นช่างทำผมมาเลยวันนี้เร็วๆ มีหวีไหม นั่นไงหวีนั่นนะ
เอา หวีหายไหนแล้วอ่ะ
เอาไหมพ่อหน่อยสิหวีนะ นั่นไง เอาถึงไหม
พี่ไปเอาให้
ถึงไหม ปากกาพ่ออยู่ไหนคะลูก
หนูไว้ตรงนี้
เอาไหมพ่อเอามาคืนพ่อไหม มีไหมโอเค thank you
แป๊บนึงทำไมต้องไหนอันนี้ทุกวัน
เอาก็ใส่นี่เลย เอาไปมาทำผมพ่อดีๆเร็วๆใส่ใจมา
หวีล่ะ
อ๋อนี่ไงหวีข้างบนกาแฟเห็นไหมน่ะ ในรองเท้าน่ะขาวๆน่ะเตะโทรศัพท์พ่อดิ เห็นไหมน่ะหวีน่ะโอ้ยเตะดีๆไม่ไง
ใคร
เจ้าน่ะเตะโทรศัพท์พ่อนั่นคนหนึ่งเตะแล้ว เดี๋ยวอะไรลูกมา โตเกียวอย่าเตะไม่เอาโน่
ดู โน่
เอาเร็วๆทำให้ดีมา
เที่ยวอ่ะ พ่อป้าจะหนูวีพ่อก็จะมา เอามาเองนะ
ทำดีค่อยๆทำค่อยๆมันเจ็บหัว เอาทำตัวเกียวแต่ผมให้พ่อเราเตะเร็ว โอ้ยก็เลยตาโตเกียวซาลอนโอ้ย ทำผมอะไรเนี่ยทำกี่บาทครับ ช่างทำผมตัดผมให้กี่บาทเนี่ย
10 บาทค่ะ
10 บาทใช่ไหม
แถมฟรีได้นะคะ
ลดราคาได้ไหมคะ ลูกค้าไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยโอ้
ได้ค่ะลดแถมฟรีได้นะคะ
โอเคค่ะเอาทำมาค่ะ ลูกค้าไม่มีตังค์เลยช่วยเหลือลูกค้าหน่อยเด้อ เอาผมสีดำได้ไหมคะเปลี่ยนสีหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาแบบว่า เอาทรงแบบหล่อๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ช่างเรียนมาจากที่ไหนคะเนี่ยใครสอน
แม่ค่ะแม่ไม่ใช่วิชาค่ะ
ช่าง ช่างจะตัดสวยไหมนะ ทำออกมาตลก
ดูดูดูกัน
โอ้ยอีกทรงหนึ่งเอาทรงนี้ไม่เอาอีกทรงหนึ่งค่ะคนช่างเร็วค่ะ มาเอาอีกทรงหนึ่งอีกทรงหนึ่งมา
อันนี้จะทำยังไงนิดนึง
เฮ็ดไปรวด โอ้ เอาเจ้า โอ้ยโอ้ยใครขี่หลังพ่อ โอ้ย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 ทำไมช่างมาขี่หลังลูกค้า ช่างอย่ามาแกล้งลูกค้าแบบนี้ไม่เอา
เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ เอาให้ดีๆช่างตัดผมยังไม่ขี่หลังลูกค้าเว้ย
เดี๋ยวตัดผมให้
เอาทำเลยครับ แต่
เขาไม่ได้ตัดผมเขาตัดผม
เอาคนหนึ่งก็ตัดคนหนึ่งตัดคนหนึ่งก็ตีไง แต่
เขาหว
ช่างมีสองคนไง
ี
อ่ะแต่
มากเขาอันนั้น
อ่ะเออไปเชียร์หูไปโอ๊ย
ช่างแต่งหน้า
ยาเห็ดหูพ่อลูก
ช่างแต่งหน้า
เออเอาเห็ดเอาแต่ ตัว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเข่าตาปะดิเป็นไง เอาดีขึ้นอย่างนี้แม่ลูกดีขึ้นแบบนี่แม่
อันนี้เหรอ
ดีขึ้นนี่
ไปค่ะเบิกเก็บเอ็
เฮ็ดไปรวด เฮ็ดแปดมันสวยอย่าไปเตะหมอนพอได้หมอน เนี่ย มาเตะตาหมอนเฮาพ่อใหญ่อันนี้ นัตตี้เนี่ยละบอก ไปติด
ได้ยัง
โอ้ยหล่อมาก
เหมือนตอนเด็กๆอ่ะ
หล่อ หล่อไม่เป็นยังมันยัง
เหมือนตอนเด็กๆเลยอ่ะ
อันนี้หล่อไหมนี่
ไม่ได้
อันนี้หล่อไหมเนี่ย
พ่ออย่าน้องอ่ะ
อันนี้หล่อไหมเนี่ย เอา
อย่าทำน้อง
มาเตะกล้องข่อยไรพ่อใหญ่ตัวเกี่ยวเจ้านั่นนะ
นี่นะ
เอามาตีพ่ออย่างบัดนี้ มาเปียพ่อทำไมเมื่อกี้น่ะ
พ่อดูนี่
เอาเห็ดไป ทำเป็นรวดลูกอันนี้มันสวยมันงาม
เนี่ย
อันนี้มันสวยมันงามทำเป็นรวด ตลกมากลูกค้า ลูกค้าตลกจริงๆ
ไง ก็ใส่ชุดนอนมาก็ตลกสิ
ลูกใครก็เรียกออกประเทศโยมนี่เอาหมุนเรียนลูกค้าง แต่
แม่ อย่า ลูก
ขออนุญาตหอมแก้มช่างตัดผมหน่อยนะ
ไม่ได้
ได้ไหม
ว่าอันนี้สีเขียวสีเขียว
เอาเห็นไป
เดี๋ยวเปิดสีดำก่อน
เอาสีใหม่มา
เอาสีดำสีดำ
สีใหม่มา
สีดำสีดำสีดำใส่สีดำก่อนนะคะลูกค้า
ค่ะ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 ลูกค่ะ
ตรงนี้ก่อนนะ
โอเค เอาทำสิ เอามาทำผมให้พ่อสิ แต
สีมันจะดำนิดนึงนะคะ
่
เดี๋ยวจะใส่สีดำก่อนนะคะลูกค้า ขาจะใส่สีดำก่อนนะคะ
ค่ะ
ก่อนค่ะ ก่อนค่ะ นี่นะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
เป็นยังว่าเจ้าเนาะ
แต่งก็แต่งก็แต่งแล้วก็แต่งแล้วก็แต่งแล้วก็แต่ง
ให้ดีดูให้ดีๆเอาให้ดีๆทำไปเลยให้มันหล่อๆ
อันนี้เหรอ
รอแล้ววันนี้
ตรงนี้ยังไม่หรอเฮ้ย
โอ้ย อีโตก ลูกค้าช่วยด้วยแม่ค้าโอ้ย พ่อค้าบุกแล้วนี่ถ้ากับผมบุกทำร้าย โอ้ยโอ้ย
อย่าเกี่ยวอย่าทำลูกค้า
ลูกค้าเป็นลมแล้ว
มา ยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ทำผมเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกค้าหลับแล้วครับ โอ้ตีตะกล่องข่อยไว้อันนี้ก็ได้ เตต้องข่อยโอ้โอ้เอาให้ดีๆโอ้ย
เสร็จแล้ว
ไอ้เนื้อหลังเราเป็นหมอนวดเหรอ มาใครนวดไหนพ่อมา
หนูจะมา
เดี๋ยวพ่อมาพ่อจะหมอนก่อนแป๊บนึง
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาหมอนก่อนเนี่ยเดี๋ยวเอาหมอนก่อนนี่ เออนะ โตเกียวนวดหลังเดี๋ยวเราพ่อนอนลงก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงอย่างนี้ เอามานวดหลังใครนะใครอยากนวดเชิญเชิญเอาเห็ดเอาเลย บีบหลัง
เก็บไปทางนู้นเก็บไปทางนู้น
โอ้ยมาดีเถอะเนาะ
ไก่เช่
มาดีเถอะเนาะมีคนมาบีบหลังให้เงินกับบริเสีย เอาเห็ดเอาลูก ผมบอกกับเป็นช่วงไปถูกไปทีไปแล้ว โอ้ยมาดีแท้เนาะมาสมทรงคาถอดคาเทื่อมส่งเงินทรงค่ำแท้เนาะ
ขอ
อันนี้หมอนวดสูตรอะไรคะแก้โรคอะไรคะ
ไม่รู้
แก้ปวดหลังไหมคะ อันนี้นวดกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
หก
ตีกล้องข่อยพระยาเกี่ยวเจ้าตีกล้องข่อยอีกแล้วนั่นน่ะเจ้าน้อยนั่นน่ะ เยอะมากเยอะมากครับพี่เออ
ไม่เห็นดาบ
เห็นไหม อันนี้หมอชั่วโมงจักบาท ถือตาพ่อนะ ชั่วโมงละกี่บาทคะ
11 บาท
ทำไมแพงจังลดราคาให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะแล้วก็แผลฟรีด้วยนะคะ
โอเค เอาโตเกียวสระผมไม่พ่อเลย โอ้ยพอดี ปวดหลังพอดีเลยโอ้ยคำคุ้นเถอะเนาะลูกไข่เนาะ ลูกคำลูกคุ้นเถอะเนาะบีบคอบีบเอ้ยทำนี้ไหม
พ่อน้องเปิด
เดี๋ยวเปิดด่าควาย
ไม่ใช่เปิดหลัง
โตเกียวอย่ามาแกล้งลูกค้าหลาย อย่าเหตุให้ดีๆเอาปิดลงดีๆมันจะอายคน
เกี่ยวแบบขับ
เอาโอ้ย มันหนวดหรือปั๊มหัวใจนี่ไม่ใช่แท่งแท้โอ้ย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  อย่าเห็นลูกค้าโอ้ยหน่อ มีคนแกล้งลูกค้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ตายลูกค้าขี้แตกกับบัดนี้ เพราะเจอ หมอนวด เรียกเราบ่เนี่ยเสียแล้วบ่ เสียแล้วตี
จะไม่เสร็จ เสร็จแล้ว
เอาหนวดเอาจ่ายตังค่ะ ทอนเท่าไหร่คะ
30 บาทค่ะ11 บาท
อีกว่าเปิดอะไรมึงเหรอ
11 บาทค่ะ
แค่ตีกล่องข่อยเพราะไง no อันนี้
11 11
you cannot
บา
อันนี้ของพ่อจับไม่ได้มันอันตรายปากกามันเปื้อน
ท 10ไม่เอาไม่เอา 11 11
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
พ่อ
มันจะเสียบตาปากกามันเด็กเล่นไม่ได้ไม่ใช่ดินสอ
ไม่ ไม่ ไม่
เอานี่ปะ
พ่อ พ่อ
ครับผม อะไรครับ
พ่อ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 
เออเอา ลูกค้าอันพวกอันสร้างให้พอนกความหัวไปบ่นี้บีความหัวไป จ้าความหัวมันเป็นบีใบเด้อขอลองเด้อ
11 บาทค่ะ11 บาท
ยาความ
11 บาทค่ะ11 บาทค่ะ10 บาทอ่ะ
มีค่ะ
อาทีค่ะ
พอไหมครับ
พอดีบาทค่ะ10 บาท
อาชีบัต ตื่น6 โมงเช้า
ประมาณเจ้าตาพูด
ในตาตื่น6 โมงเช้าพี่น้องอย่าเตะด้วยลูกโอ้ยนอนเตะอีกเดียว จะมันอีหยังซุ่มนี่ก็ได้ มาลุมซุ่มซวยให้ลูกควายนี่ มาลุมซุ่มซวยให้ เอ้ยหาอะไรคะ อย่าเตะกล้องพ่อโอ้ยโอ้ยอย่าเตะ สร้างให้ผมก็หมอนวดนวดหลังมีแห้งมีแห้ง เอามาขี่หลังพ่อมันมาเร็วๆมา อย่าทำแต่ไม่เอาลูกไม่น่ารักงั้นนะ อย่าเตะมอนพ่อโอเคไหมคะ FC เขาดูอยู่
เราจะลงผิดขวด
มานี่มาเล่นกับพ่อนี่มาเร็วๆ
โอ้สัตว์ผีขวด
มาเป็นหมอนวดขาเหนียวเร็ว
ไม่